สวัสดีครับ ช่วงนี้เนาะครับเนาะ เป็นช่วงฝนตกครับ มีไผได้อึ่งบ่ครับ อึ่งเผา อึ่งยาง มีใครได้กันบ้างไหมครับ อย่าเอามาเข้าเฮือนเด้อครับเนี่ย ถ้าผู้ใดได้อึ่งยางอึ่งเผาครับ เพราะฉะนั้นเนาะครับเนาะ คุณจะไม่ได้นอนเลยครับ นี่คืออึ่งเผาโตเป็นๆ เลยครับ นี่ครับ ถ้าได้เอามาไว้ในเฮือนนี่ครับ ไม่ได้นอนครับ ถ้ามีอึ่งเผาหรืออึ่งยางครับเนาะ แม่นแท้โตแค่ไข่นี่ครับ ยิ่งบ่ได้นอนครับนี่ ถ้าฝนตกนะครับเนาะ ถ้าเอามาไว้ในบ้านนี่ครับ เขาจะฮ้องครับ ฮ้องโงกเงกโงกเงกนะครับเนาะ อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง พวกอึ่งยางก็สิฮ้องคนละแบบคนละอย่างกันไปนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ นี่คืออึ่งยาง นี่ครับ สีบ่คือกันนะครับเนาะ ส่วนอึ่งเผาก็จะออก นี่ครับ อึ่งเผาครับ อึ่งเผา ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะเนาะ จะเรียกจะเอิ้นบ่คือกันครับ ถ้าได้มาแล้วเนาะเนาะ อย่าเอามาไว้ในบ้านครับ เพราะฉะนั้นบ่ได้นอนครับ เสียงเขานี่เขาจะฮ้องครับ โงกเงก โงกเงก โงกเงกเนาะเนาะ อึ่งอ่าง อึ่งอ่างนะครับ ลักษณะการฮ้องก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเนาะ แล้วแต่เป็นอึ่งยางครับ อึ่งยาง อึ่งเผาครับเนาะ พู้นครับ ซึ่งผมได้เอามาไว้เฮือนแล้วครับ ได้มาเมื่อคืนครับ ฝนตก บ่ได้นอนครับ เสียงฮ้องตลอดเลยครับ งอกแงก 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 คล้ายๆ กันกับว่าเราไปไต่ตอนอยู่ในหนองในบึงนั่นนะครับ นี่ครับ สาเหตุที่ผมว่า อย่าเอาสิ่งนี้เข้าในเฮือนนะครับเนาะ เอาไปไว้ในครัวนะครับเนาะ หรือไม่ก็ห้องเก็บของ ได้มาก็ต้องปิดไว้ให้มิดชิดนะครับเนาะ เพราะว่าเสียงของเขานี่ครับ ดังแฮงครับ บางเทื่อก็ถ้าอยู่ในครัวนะครับเนาะ ก็ฮ้องอีกบ้านหลังหนึ่งจนไปดังฮอดอีกหลังหนึ่งนะครับ สังเกตโลดครับ เวลาเราไปไต่นะครับเนาะ ไต่กบไต่อึ่งนี่ครับ พอได้อึ่งมาขังไว้แล้วครับ อึ่งก็จะฮ้องครับเนาะ หาคู่หรือจับคู่ ผสมพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์เนี่ย เขาจะฮ้องอยู่ตลอดเลยครับ งอแง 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 เนาะเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ เสียงผมอาจจะเลียนแบบบ่คือเนาะเนาะ ครับ การที่มีเอาอึ่งเพ้าหรืออึ่งยางนะครับ เข้าในบ้านครับ บ่ควรเอาเข้านะครับเนาะ ถ้าจะเอาเข้าก็คือเอาไว้ในครัวนะครับเนาะ เอาไว้ในครัว ปิดให้ดีนะครับเนาะ ปิดให้มิดชิด โดยใช้ภาชนะที่มิดชิดนะครับเนาะ เป็นหม้อเป็นถังที่มีฝานะครับเนาะ ภาชนะที่มีฝา ปิดให้ดีครับ เพราะฉะนั้นท่านจะไม่ได้นอนเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเสียงของอึ่งครับ ฮ้องแฮงครับ ฮ้องโงกเงกโงกเงกเนาะครับเนาะ เอิงอ่าง เอิงอ่าง อาจจะบ่คือครับ เสียงผมเลียนแบบครับ นี่นะครับ สาเหตุที่ผมว่าห้ามนำอึ่งครับเนาะ เข้าในบ้านเด็ดขาดเลยครับ ถ้านำเข้านะครับเนาะ ก็ต้องปิดให้มิดชิดครับ เป็นถัง มีภาชนะคือฝานะครับ ปิดครับ ปิดให้แน่นครับ ปิดบ่แน่นนี่ครับ บ่ได้นอนแน่ครับ เพราะว่าอึ่งบางตัวนะครับเนาะ ยังมีไข่ เขาก็ต้องหาคู่ครับ หาคู่ผสมพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ เขาก็ต้องฮ้องครับ ตัวเมียหาตัวผู้ ตัวผู้หาตัวเมีย มาฮ้องประสานงานเสียงกันครับ ส่วนตัวที่ไข่แล้วนี่ครับ ก็ฮ้องคือกันนะครับ เพราะว่าเขาดีใจครับ เขาจะได้ไข่ครับ เพราะว่าฝนตกเนาะครับเนาะ เขาก็ฮ้องคือกันครับ โงเงโงเงคือกันครับ เปรียบเทียบกับตัวบ่ไข่เนาะครับเนาะ ก็ฮ้องคือกันล่ะครับ ส่วนนี้เป็นอึ่งยางครับ อึ่งยาง ลายลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเนาะ ครับ อึ่งยาง ครับ สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ โปแลนด์พาเลาะนี่นะครับ ขอบคุณครับ